ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิว Cristiano Ronaldo เวอร์ชันนี้นะครับผมจากที่ได้เทียบค่าพลังไปแล้วเนี่ยเวอร์ชันนี้หาช่องดีกว่านะหาช่องดีกว่าแต่ตัวเก่าเนี่ย จะหลากหลายครองบอลจ่ายบอลดีกว่านะครับผมโอเค จบสกอร์ไม่ต่างกันมากนะไม่ต่างกันมากแต่เวอร์ชันนี้เนี่ยจะเด่นเรื่องของกระโดดนะครับผมเรื่องของหาช่องนะโอเค99เหมือนกันนะครับผมสไตล์ก็เป็นกองหน้าจอมทำประตูอยู่แล้วนะฮะ stat เกมรุก95นะ ball control 82เลี้ยงบอล76และบอลกับตัว81สอดสั้นเปิดบอล68นะฮะ จับสกอร์86ลูกโหม่ง84ความโค้ง78นะ สปีด76สปีดต้น82พลังการยิง88แล้วก็กระโดด91นะก็เป็นทีเด็ดอยู่นะครับผมแข็งแกร่ง72 balance 73แล้วก็ stamina 70นะเกมรุกกระโดดค่อนข้างดีนะ skill มีสับขาหลอกมี chop turn มีโหม่งนะยิงลูกสายยิงไกลยิงท่ายากยิงโดยไม่ต้องจับบอลจุดโทษกัปตันแล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะ skill เสริมที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีลูกกาอากาศนะยิงลูกฮุกไทบอลทะลุช่องชิปบอลแล้วก็ราโบน่าลูกไขว้นะครับผมโอเคจับลงสนามนะครับผมสำหรับคริสเตียโนไป โอเคผมมา โร นัลโดเกม
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
แรกนะ ครับผมจะยิงได้จะ มี assist หรือเปล่า
Conditions absolutely beautiful,
นะแต่ตาม stat ก็คือ หาช่องโคตรดี
perfect for the beautiful game.
นะมา
Temperatures are kind as well.
เกมเริ่ม ยืนคู่กาเบรียลเจซุส
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
นะสำหรับโรนัลโดได้บอล ครั้งแรกฝาก คืนวิ่งแล้วแทงไปด้วย
Surely this is the hot ticket going round in this neck of the woods.
กดยิงไปแล้ว แต่ นะยังโดน เข้า
It surely must be.
เบียดอยู่ ดักได้สวยฮะ มาให้ซอน
Is a venue that
แทงมาเหมือน
simply adds to the spectacle of the game
เดิมเข้า ขวาเต็มข้อโอ้โห
the most impressive arenas in this part of the world.
นะเหยียดขาแล้วเจอ กองหลังแทรกไปอีกนะครับผมแต่จะมาหาช่องกันดีนะโร นัลโดฮะ
Jim, you've played in games of this nature.
ดึงมา
Who can make the difference?
เจซุสเปิดเอาข้างครับผม
Yeah, I'm not sure
ไป คืน
that words can do this fella justice, Peter.
ตอกส้นโดรออยู่พลิกซอน
Lionel Messi is one of the all-time greats, that's for sure.
ดึงหลอกรอให้โด
A fantastic dribbler
ถึงกระชากได้
with a killer eye for a pass,
ยังไม่ได้ครับผม
and obviously a very different matter.
เนี่ยโรนัลโดเหมือน เดิม ยกไปให้ซอน
This opposition defence will not be looking forward to this one, I can assure you.
ได้ไหม ไม่ได้ ซองมินะ
Hard to disagree with that. It is the sort of situation he thrives in.
โรนัลโดล้ำหรือเปล่า ไม่ล้ำนะก็แต่จังหวะเลี้ยงบอลเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีแต่ลูกนี้เรียบร้อยเหมือนกองหลังเขาเหวอๆนะครับผม เจอดูแย่งอะไรก็ปั่นลูกนี้เรียบร้อย 1-0 จากคริสเตียโน่นะแต่จังหวะเลี้ยงบอลความเร็วเนี่ยโด drop ลงไปค่อนข้างเยอะ นะยังสู้ตัวสีเขียวไม่ได้เรื่อง
This was going to end up.
การเลี้ยงบอลนะแต่หาช่องอ่ะดีกว่าแน่นอนนะมาทิโด
To sit on this.
ปากไป
Oh, well cut out, no margin for error there at all.
โรนล โดฝั่งนี้ ขึ้นมงโอ้โหสบายสบาย ขอแล้วนะครับผม
Interesting ball.
มาเ ข้ากลางมีเจซุส
So what can they make of this?
ถึงก่อน <laughs> นิดเดียวเท่านั้นนะ
The pass just lacked pace.
มาที่ซอนครับผม ปาดไป ให้โด โดยกให้คืน ซอนแทงมาให้คันเชโลอ้าวออกเฉยมาที่กาเบรียลเจซุส
Gabriel Jesus.
โดขอแล้ว
Thinks one through.
นะครับ ผม
Quite squeezed that one through.
ไม่ค่อยเป๊ะสักเท่าไหร่ลูกนี้แต่ขอสวยวิ่งสวยลายสวยมากนะแต่ยังไม่ได้ครับผมอาคิมี่ฮะแทงมาให้โด โดให้ซอนฮึงมิน
Cristiano Ronaldo.
ไปเลยครับผมจังหวะ สวนกลับ
Son Heung-min.
จังหวะสวนกลับพลิกรอ
There will be 1 minute added time.
ให้เป ดรีแทงมาให้คริสเตียโน่นิดเดียว
Not quite.
ไม่ถึงจบเกมครึ่งแรกยิงไป 1 ลูกสำหรับคริสเตีย
Referee's had a look,
โน่
and he's blown his whistle for half-time.
นะฮะ แม่คือ ที่เห็นก็คือจังหวะหาช่องวิ่งเนี่ย
So there you have it. Half of football, but one
ค่อนข้าง ดีแต่บอลไม่ค่อยถึงนะครับผมโอเค
had its moments. Ultimate. Number 20,
มาต่อเกมครึ่งหลังกันนะสำหรับโรนลโด
Gabriel. Here we go again.
จะมียิงเพิ่มหรือเปล่า
The ball instead of running beyond it.
มาที่เจซุสก็เบนเซม่าสิ
They could even try to disguise it from here, we'll see.
เจซุสออกไปแล้วนะครับผม โดเปิดมาให้ซาดิโอมาเน่สวยไปครับผมไป
Mane.
แทงให้โดอุ้ยถ้าหลุดคือได้ยิงแน่นะฮะโอ้โห
Really nicely done.
เสียดายฮะมาที่แจ็ควิลเชียร์ครับผม
Wilshere.
เบนเซม่าวิ่งมาแล้วมีโรนลโดอยู่ฝั่งนี้ กลับก่อนกลับก่อน
The attendance for this match was 71,898.
กลับก่อน <laughs> กลับก็ยากนะครับผม เนี่ยมาได้ฮะ มาให้โดถึงเปิดข้ามฟากมาให้มาเน่ฝั่งนี้
And here's Cristiano Ronaldo. Spread out to the left.
ทันหรือเปล่าเหมือนจะทันเปิด
Played cycling inside here.
โด ขึ้นมง นะครับผม
Goal kick
มาขึ้นมงนี่คือ
confirmed by the referee.
ดีนะถ้าเสริม skill แบบลูกอากาศด้วยคือโอ้โหมงโคตรแข็งแกร่ง เนี่ย ที่เบนเซม่าไปโด
João steer clear. Well, it's good stuff.
เบนวิ่งแล้วโอ้โหหลุดไปเลยนะครับผม
This irresistible, irrepressible, just the keeper to beat.
หลุดไปเลยหลุด ไปเลยอย่างนี้โดรออยู่โอ้โหนิ่มๆนะครับผม เป็นคนจ่ายเบนจ่ายคืนแบบโล่งๆฮะ2ลูกในเกมนี้สวยๆสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดว่ะเอาเรื่องนะครับผม
That simple.
มาที่โฟเดน
Foden.
มาให้โดให้เบนโอ้โหเบนแทงสวย
Through.
โดมุมอย่างนี้เรียบร้อยไปดีโอ้โหแฮตทริกไปเลยในเกมนี้นะครับผม โอ้โห นะฮะ
His game.
เรื่องการยิงผมว่ามันไม่ได้ลดลงนะความคมยังเหมือนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือหาช่องยิงโคตรดีนะฮะ
Well, was there?
โอเคจบเกมแรกครับผมโคตรดีอะแฮตทริกไปดิ
Is that demolition, destruction, annihilation.
นะแฮตทริกไปดิเวอร์ชันนี้แม่งเจ๋งว่ะเจ๋งตรงที่ว่าหาช่องดีอะการความเร็วการเลี้ยง
Cristiano Ronaldo
บอลจ่ายบอลอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่
just could not help himself, could he? 3 goals to his name.
จบสกอร์หาช่องเนี่ย
So what do you take away from it all, Jim?
สุดๆเหมือนเดิม
There's a solidity about them, almost as if they set up not to lose and see how things unfold.
นะสุดๆเหมือน เดิมนะ โอ้โห โคตรเจ๋ง คริสเตีย โน่ 8.5 ไปดิ
That eased the pressure on the strikers.
นะฮะ 8.5 ประเด็นนี่คือลูกแรกนะ ลูกแรกเหมือนไม่มีอะไรนะ เหมือนเขาได้บอลไปแล้ว แล้วก็มาเสียให้โดอีกทีแล้วก็เรียบร้อยลูกนี้ง่าย นะลูกนี้ง่าย แต่ลูกสองเนี่ยทำได้แบบโอ้โห เหนือเหนือลูกชิ่ง นะลูกชิ่งกับเบนเซม่าเหนือเหนือเลยปะยืนคู่กันแม่งโคตรเจ๋ง นะเนี่ยจ่ายเบนก่อนเบนเลี้ยงไปแล้วเลี้ยงไปแล้วดูฉีกมาแล้ว ฉีกมาแบบโอ้โหคือไม่มีใครตามทันจริงปะนะหาช่องอย่างนี้ หาช่องโคตรดี นะยิงโอ้โหไม่น่าพลาดลูกอย่างนี้ นะแล้วก็มีลูกสุดท้ายนะครับผม มาเบนแทงให้สวยๆนะสวยๆแล้วก็ ยิงด้วยเท้าซ้ายนะฮะเท้าซ้ายคมๆนะครับผมเน้นๆเลยนะเกมแรกเรียบร้อยไปต่อเกมที่2กันนะครับผมไปฮะโอเคครับผม เกมที่2สำหรับ Cristiano Ronaldo นะเกมแรกแฮตทริกไปเลยโอ้โห นะหาช่องดียิงดีจบเลยโรนัลโดนะฮะจ่ายบอลครองบอลถึงจะไม่ดีเท่าเดิมก็เถอะแต่หาช่องดีกว่าเดิมนะลูกนี้จะโดนก่อนหรือเปล่าโอ้โหมาอย่างนี้ไปให้ดูฮะโดพลิกได้เปิดออกมาให้ลุยดีอาร์ตเปิดดีนะ เปิดดีนะ ลุยดีอาร์ตแล้วกลับก่อน กลับก่อน โอ้โหลูกนี้เปิดดีเอาบอลไม่ได้เบนเซม่าฮะไฮโด
Joining us, we are already
จักชากมาซะหน่อยเบนเซม่าฮะ ออกมา ให้โด
Well, neither
แทงออกไปให้ลุยดีอาร์ตจ่ายสวยจ่ายสวยลุยดีอาร์ตปาดกลับมา ล้มตัวจมูกนะครับผมยิงไกลลูกนี้ติดเซฟนะโอ้โห ออกไปแล้วนะครับผมลุยดีอาร์ตปัดมาโดมันจะโมงกับพื้นเลยโอ้โหของจริงว่ะมาลูกเปิดนะผมแต่จะได้โมงหรือเปล่า จะได้โมงหรือ เปล่าโอ้ยไม่ได้นะผมเจอโกชกออกมาก่อนนะเปรียบผมไฮโดลูกนี้ไม่น่าถึงนะ มาที่โดฮะ ให้เบน แหมได้ฟาวนะลูกนี้ เบนโดซิวาผมให้โรนัลโดฝั่งนี้เต็มข้อไปดี นะครับผมโอ้โหฉีกหาบอลโคตรดี นะมาดิ
Of course he wasn't.
นะ 1-0 จากโรนัลโดเหมือนเดิมเต็มข้อเลยฮะเบนเซม่าคริสเตียโน โดกลับก่อนไม่เสี่ยง
Established.
นะตักส้นมา
This is also a chance to see what
ไป ออกข้างดีกว่าแจ็ควิวเชียร์ผม
level of concentration from here.
ให้เบนเหมือนเดิมเบนมาให้โดขอเต็มข้อไกลๆจับสบาย ลูกนี้จับสบายนะฮะเบนเซม่าให้คริสเตียโนแทง ไม่หลุดโดออกข้างให้แจ็ควิวเชียร์อย่างงี้ยิง ติดเซฟอีกนะคืน
Going to get
ไม่ได้นะครับผมโอ้โหนะมาอีกรอบหนึ่ง จบเกมครึ่งแรกครับผม
There is the half-time whistle.
โดยิงไป 1 โอกาสยิง เกมนี้ ก็เยอะพอสมควรนะ
So there you have it, a close-fought half of football, but one that still had its moments.
แต่ติดเซฟ นะฮะโอเคต่อเกมครึ่งหลังกันนะครับผมไปฮะโอ้โหเกมที่2หลุดไปแล้วนะครับผม
Ultimately.
โอ้โหแต่ชัดเจนโรนัลโดเวอร์ชันนี้หาช่องดีมากนะหาช่องยิงดีมากอะนะฮะสุดโหดจริงๆนะครับผมเวอร์ชันไหนก็เก่งว่ะนะถ้าคนเล่นเป็นเนี่ยนะเพราะว่าโดมันไม่เหมือนแต่ก่อนที่จะแบบกระชากเลี้ยงมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับผมถ้าจะทำอย่างนั้นคือไม่ได้แล้ว ต้องเน้นแบบหาช่องนะครับผมให้วิ่งหาช่องไปเลยแล้วก็ส่งให้ยิงแค่นั้นจบนะคมๆโหดๆหาช่องดีๆลูกอากาศแน่นๆเลยครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's